เรื่องจริงกับหลอนที่บางครั้งก็ยากที่จะแยกออก สวัสดีครับทุกท่านกับผมนายขี้เมาเล่าหนัง หนังที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Delirium ปี สองพันสิบแปด เป็นเรื่องราวของทอมที่เจอเหตุการณ์บางอย่างตอนเด็กๆ และเหตุการณ์นั้นมันก็ตามมาหลอนเขา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรผมจะเล่าให้ฟัง ผมพร้อมแล้วผมเริ่มเลยนะครับ หนังเริ่มขึ้นที่โรงพยาบาลโรคจิต ทอมวอลเกอร์นั่งเล่าเรื่องตอนเด็กๆให้หมอฟัง ในขณะที่มือก็เล่นรูบิกด้วยความคล่องแคล่ว ทอมเล่าว่าในทุกๆวันอาทิตย์ ทุกคนในครอบครัวจะมารวมตัวกันนั่งพักผ่อนที่สนามกว้างบริเวณหน้าคฤหาสน์หลังใหญ่ พ่อของทอมเป็นสว แม่เป็นแม่บ้าน ทอมมีพี่ชายชื่ออเล็ก ทั้งสองสนิทกันมาก รวมถึงลาลี่เจ้าหมาตัวโปรดของพ่อ พ่อชอบถ่ายวิดีโอเป็นที่สุด และก็ไม่มีใครขัดใจได้ มันเป็นกฎที่พ่อตั้งขึ้นมา ทอมรู้ข่าวว่าพ่อเพิ่งจากไปเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้าแต่ก็ไม่ได้เสียใจมากมายอะไร ด้วยความที่ไม่ได้เจอหน้ากันมากว่า ยี่สิบ ปี ทอมรู้มาว่าแม่ทิ้งพ่อไป เพราะพ่อเอาแต่ทำงานเรื่องการเมือง และพ่อเองก็คงผิดหวังในตัวทอมด้วยเช่นกัน เนื่องจากตั้งความหวังกับลูกๆเอาไว้สูง สาเหตุที่พ่อฆ่าตัวตายอาจเป็นเพราะทอมจะได้รับการปล่อยตัวกลับบ้าน หมอที่นั่งอยู่ตรงข้ามรีบปฏิเสธพร้อมกับบอก บางทีทอมคิดมากไป และคงยังไม่รู้ว่าพ่อได้ทิ้งอะไรไว้ให้บ้างแม้ที่ผ่านมาเขาจะไม่เคยอยากเห็นหน้าทอม และไม่เคยมาเยี่ยม ต่อจากนี้ทอมสามารถเริ่มชีวิตใหม่ได้อย่างสบายๆ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ทอมจะต้องจำให้ขึ้นใจ จงอย่าให้ความกลัวมาครอบงำจิตใจเด็ดขาด เมื่อสงสัยอะไรให้เชื่อสมองของตนเอง อย่าเชื่อสิ่งที่เห็นในทันที จากนั้นหมอลุกขึ้นส่องทอม พร้อมมอบยาระงับอาการทางจิต ยาตัวนี้จะช่วยลดอาการเห็นภาพหลอนที่คิดไปเอง หลังเสร็จขั้นตอนการปล่อยตัวโบรดี้เจ้าหน้าที่ทัณฑ์บน ขับรถพาทอมไปส่งยังบ้านหลังเก่า สภาพของมันเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา ตัวเขาและพี่ชายจากไป ยี่สิบ ปีเต็ม แม่ก็ทิ้งพ่อไป พ่อคงต้องอยู่คนเดียวจนกระทั่งฆ่าตัวตาย โบรดี้สวมกำไล อี เอ็ม ให้ที่ข้อเท้า มันกันกระแทก กันน้ำ และจะส่งเสียงเตือนทันทีที่ออกนอกบริเวณ ทอมจะต้องถูกกักบริเวณอีก สามสิบ วัน เมื่อไปถึงโรงสระว่ายน้ำ เขาจำมันได้เป็นอย่างดีทอมกดปุ่ม control พื้นเลื่อนแยกออกจากกันอย่างช้าๆ เผยให้เห็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ก่อนกลับโบดี้พาทอมมาที่เครื่องรายงานตัว บอกถึงสิ่งที่ต้องทำในทุกๆวัน เมื่อมันส่งเสียงดัง ทอมต้องรีบมารายงานตัวทันที ต้องรับสายให้ทัน และที่ขาดไม่ได้คือตัวอย่างปัสสาวะ ขณะที่ทอมไปฉี่ โบดี้ก็เดินสำรวจไปทั่วบ้าน ทอมรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างมาด้านหลัง เมื่อหันไปก็แปลกใจเจ้าหมาของพ่อมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร ทอมหลับตาลงตั้งสมาธิแล้วค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้ง เจ้าหมานั่นหายไปแล้ว ทอมตะโกนถามโบรดี้เรื่องหมา ซึ่งก็ได้ความว่าหมาถูกส่งไปอยู่ที่อื่นหลังพ่อของทอมตาย สภาพของพ่อดูแย่เอามากๆ พอทอมรู้ว่าหมาไม่ได้อยู่ที่นี่ เขารีบกินยาทันที เพราะเข้าใจว่าคงเห็นภาพหลอนแน่ๆ ก่อนกลับโบดี้เข้ามากอดคอ บอกต่อจากนี้ไปอีก สามสิบ วัน ทอมจะต้องเป็นของเธอ ห้ามออกนอกบริเวณ ต้องรับสายให้ทัน ห้ามพาใครเข้าบ้านเป็นอันขาด มิฉะนั้นทอมได้กลับไปถูกขังที่โรงพยาบาลเหมือนเดิมแน่ๆ โบรดี้จะมาที่นี่เมื่อไหร่ก็ได้ที่เธอต้องการ หลังโบรดี้กลับไปฟ้าก็มืดพอดี ที่นี่คือบ้านของเขา เขารู้จักมันเป็นอย่างดีเพราะอยู่มาตั้งแต่เด็กๆ มีสิงโตตัวใหญ่ตั้งอยู่ พออาจจะเชื่อสินแสแล้วเอามันมาตั้ง คงจะโดนไปหลายล้าน เครื่องเล่นแผ่นเสียงที่มีรูปแม่ตั้งอยู่ใกล้ๆ บรรเลงเพลงโปรดของแม่ ที่ผนังห่างออกไปไม่ไกลเท่าไหร่ มีรูปวาดของพ่อติดอยู่ สายตาจ้องมองมาทางนี้ มันดูน่าเกรงขาม แต่ก็น่ากลัวด้วยเช่นกัน ทอมเดินขึ้นชั้นสอง ผ่านทางแคบๆ ไปจนถึงห้องนอนใหญ่ มีสายโทรศัพท์เข้ามา ทอมนั่งดูอยู่ชั่วครู่ก่อนตัดสินใจรับสาย ปลายสายส่งเสียงบางอย่างที่ไม่สามารถเข้าใจได้ มันเป็นเหมือนเสียงเป่าลมใส่โทรศัพท์ ทอมนึกในใจนี่มันชักจะไม่เข้าท่าแล้ว จากนั้นก็วางสายคว้ากระเป๋าแล้วลงมาข้างล่างทันที ที่สุดโถงทางเดินต้องเป็นห้องของเขาเมื่อตอนเด็ก ทอมใจชื้นค่อยๆผลักประตูเข้าไป มันเป็นห้องโล่ง มีกล่องวางอยู่และเขียนชื่อของเขา ในนั้นมีสมบัติล้ำค่าสมัยเด็กๆ เช่นตุ๊กตาเจ้าลาลี่หมาตัวโปรด ทีวีเครื่องเล็ก รวมไปถึงรูปตัวเองในวัยเยาว์ ที่ห้องโถงรูปของพ่อบนผนังดูเคร่งขรึมและน่ากลัว ดวงตาในรูปเหมือนมองทุกการกระทำของผู้ที่พบเห็น พอถึงตอนเช้าเสียงโทรศัพท์ปลุกให้ทอมลุกขึ้น เครื่องรายงานตัวทำหน้าที่ของมันตรงเวลาเป๊ะ รับสายถ่ายรูปก็เสร็จสิ้นขั้นตอน ท้องของทอมเริ่มมีเสียงร้อง เขาเดินไปดูในครัว มีตู้ไวน์ที่แสนแพง ซุปไก่เต็มตู้ ขอบคุณพระเจ้ามีซีเรียลที่เขาชอบวางอยู่ แต่พอเทมันใส่ชามกลับเหลือเป็นผงเท่านั้น ทอมยังไม่ยอมแพ้ เขาโทรไปสั่งให้ซูเปอร์มาร์เก็ตมาส่งให้ หลังจากนั้นเปิดเพลงที่ตัวเองชอบ วิ่งไปหาสระว่ายน้ำด้วยความคิดถึง ดำผุดดำว่ายอย่างปลดปล่อย แล้วประดิษฐ์ของเล่นง่ายๆในบ้านเพื่อคลายเหงาและเผาเวลา ขณะที่กำลังเพลิดเพลินกับสกูตเตอร์ในบ้านหลังใหญ่ เสียงกระดิ่งประตูดังขัดจังหวะจนทอมหกเขมร ซึ่งคนที่มาส่งของเป็นหญิงสาวแต่งตัวเปรี้ยว ทอมถึงกับเผลออุทานออกมาเมื่อเห็นเธอ หญิงสาวมีชื่อว่าลิน ทอมจะออกไปเอาของ อี เอ็ม ที่ข้อเท้าส่งเสียงทันที จึงขอร้องให้ลินเอามาให้ที่ประตู ลินรู้สึกถึงความเท่ของทอมเมื่อมี อี เอ็ม เขาต้องเป็นพวกเกเรจนต้องมีสิ่งนี้ เมื่อเอาของมาให้ที่หน้าประตู ลินได้ยินเสียงเพลงในบ้าน เธอเข้ามาฟังอย่างวิสาสะ โดยมีทอมพยายามกันเอาไว้ ลินรู้เรื่องที่นี่ทุกอย่างจากวิกิพีเดีย แต่อยากถามทอมให้แน่ใจเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทอมที่ถูกจองจำมา ยี่สิบ ปีถึงกับงง อะไรคือวิกิพีเดีย แล้วยอมบอกเรื่องแม่ทิ้งพ่อ จากนั้นพ่อก็จากไป ลินเหมือนนึกบางอย่างออก เธอวิ่งไปเอาแผ่นซีดีมาให้ มันเป็นเพลงที่เธอ mix ตามความรู้สึก อัลบั้มนี้เป็นสีเทา อยากให้ลองฟังดู เมื่อกลับเข้าบ้าน ทอมก็เปิดมันฟัง มันเป็นเพลงร็อกสัสๆทอมยิ้มแล้วถามตัวเอง นี่ขนาดสีเทา ถ้าสี dark จะขนาดไหน ทอมใช้เวลาไม่นานก็สเก็ตภาพหน้าของลินเสร็จ ยกหูจะโทรบอกเธอ แต่พอมีคนรับสายกลับเปลี่ยนใจวางหูด้วยความประหม่า ขณะนั่งดูวิดีโอเก่าๆที่พ่อเป็นคนถ่าย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ทอมคิดว่ามาจากเครื่องรายงานตัว แต่มันไม่ใช่ มันมาจากโทรศัพท์บ้านของเขาเอง พอทอมรับสาย มันเป็นเสียงเดียวกับเมื่อคืนนี้ เสียงแหบๆและเหมือนเป่าลมใส่โทรศัพท์ ทอมวางหูอย่างมีอารมณ์ หลังจากนั้นลองโทรกลับไป ปรากฏว่ามันเป็นสายส่วนตัวและไม่สามารถรับสายนอกได้ มีเสียงเหมือนใครบางคนกำลังลากของหนักที่บนชั้นสอง เจ้าหมาของพ่อเดินผ่านหน้าเขาอีกครั้ง อาการภาพหลอนคงกำเริบอีกแล้ว ทอมเดินมาจนถึงห้องโถงใหญ่ มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่หลังโซฟา ทอมก้าวเข้าไปดูอย่างช้าๆ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าคือ เจ้าหมากำลังแทะหน้าของพ่อที่น่าจะตายไปแล้ว ทอมบอกกับตัวเองต้องเชื่อสมองของตัวเองเท่านั้น อย่าเชื่อสิ่งที่เห็นในทันที พร้อมหลับตาลงและนึกถึงสิ่งที่ควรเป็นความจริง เมื่อลืมตาขึ้นภาพดังกล่าวก็ไม่มีแล้ว แต่ก็เหมือนมีมือมาจับบ่าของเขา เมื่อหันไปดูกลับเห็นเพียงความว่างเปล่า ทอมรีบหยิบยาที่หมอให้โยนเข้าปากทันทีหนึ่งเม็ด เมื่อทำใจให้เป็นปกติได้ก็กลับไปที่ห้องจัดการลอกวอลเปเปอร์ออกอีกครั้ง เสียงเพลงที่ลินให้มาทำให้ทอมยิ้มออกเพราะคิดถึงเธอ มีเสียงลากประหลาดดังมาจากผนัง ทอมตั้งใจฟังและตามเสียงนั้นไป มันเริ่มจากผนังห้องของเขาออกไปเรื่อยๆจนถึงด้านหลังรูปพ่อที่ติดอยู่ ดวงตาของรูปวาดเหมือนกำลังมองมาที่เขา ทอมเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะมองให้ชัด ทันใดนั้นตู้ไม้ที่อยู่ข้างๆ มีเสียงกระแทกอย่างแรงจนของตกจากหลังตู้ ทอมก้มมองใต้ตู้ เมื่อไม่เห็นอะไร เขาตัดสินใจดันตู้ออก จนได้เห็นช่องบางอย่างด้านหลังที่ตู้ปิดเอาไว้ ทอมหันไปมองภาพวาดของพ่อด้วยความสงสัย พ่อรู้และทำสิ่งนี้ไว้หรือเปล่า ทอมเดินสำรวจไปอย่างช้าๆ มันเป็นช่องหลังผนังที่มีให้เห็นทั่วไปตามโรงถ่ายหรือสตูดิโอ ทอมบอกตัวเองต้องคุมความกลัวให้ได้ ทอมไปเจอช่องเล็กช่องหนึ่ง มีบางอย่างปิดเอาไว้ เมื่อเปิดออก มันคือช่องที่เอาไว้แอบดูภายในห้องโถง และมันก็ไม่ได้มีช่องเดียว ทอมไปเจอช่องที่ส่องดูห้องของเขา ซึ่งตอนนี้เหมือนมีคนกำลังแง้มประตู ทอมตะโกนทักไปว่าใคร ประตูห้องแง้มออกอย่างช้าๆ แต่ไร้เสียงตอบกลับ ขณะที่กำลังเพ่งดู หน้าของเขาเองก็พุ่งเข้ามาหาจากอีกฝั่ง ทอมตกใจตะโกนลั่นแล้วรีบวิ่งกลับออกมานอกบ้าน อี เอ็ม ที่ข้อเท้าดังถี่และดังสนั่น ทอมหยุดตั้งสติและกลับเข้าบ้านอีกครั้ง ประตูห้องโถงที่เขาปิดมันก่อนหน้า แง้มออกอย่างช้าๆ ทั้งที่เขาแน่ใจว่าปิดมันสนิท ทอมขังตัวเองในครัว กั้นประตูเอาไว้เผื่อมีอะไรเกิดขึ้น แล้วโทรหาโบรดี้ ในเวลาไม่นานโบรดี้ก็มาถึง ทอมวิ่งไปหาด้วยความดีใจ ในขณะนั้นบนชั้นสองมีเสียงดัง ทอมชี้ให้เธอฟัง ซึ่งเธอก็ได้ยินเช่นกัน แต่บอกทอมอาจจะประสาทมากเกินไป บ้านเก่าแบบนี้มีเสียงลั่นอยู่เสมอ ไม่ใช่เรื่องแปลก โบรดี้ชวนทอมมานั่งที่โซฟา ถามเคยดื่มเหล้าหรือเปล่า โบรดี้เอาเหล้าของเธอออกมาเทใส่ฝายื่นให้ทอม ซึ่งทอมก็แทบไม่เชื่อสายตา ตำรวจอย่างโบรดี้พกเหล้าติดตัว ด้วยความที่ไม่เคยทอมจึงสำลักเหล้า โบรดี้ถอดแจ็คเก็ตออกขยับตัวเข้ามาใกล้ โน้มทอมเข้ามาจูบ ทอมตกใจมากดันตัวเธอออกและหัวเราะแก้เก้อ ทอมไม่ได้ต้องการแบบนี้ แต่โบรดี้รู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมาก เธอเป็นม่ายสามีตายมาหลายปี ทอมโทรไปหาเธอก็เหยียบรถมาจนมิดไมล์ คิดว่าทอมต้องการแบบนั้น โบรดี้คิดว่าทอมหัวเราะเยาะ เธอจึงจับทอมกดกับโต๊ะ แล้วล้วงเอายาที่หมอให้ไป โดยไม่ฟังที่ทอมพยายามขอร้อง การกักบริเวณเพิ่งผ่านไปเพียงสองวันจากสามสิบ ทอมปิดรูที่ใช้ส่องห้องของเขา ถือค้อนในมือเพื่อความอุ่นใจ ขณะที่เสียงในบ้านดังอยู่อย่างต่อเนื่อง โดยทอมแยกไม่ออกอันไหนจริงหรือหลอน ทอมกระดกยาแก้ไอเกือบหมดขวดเพื่อให้ตัวเองหลับ เวลาล่วงเลยไปจนถึงบ่ายโมง ทอมจึงตื่น และทำตัวปกติอีกครั้ง ทานอาหารเช้าต่อด้วยว่ายน้ำ จู่ๆแม่ในชุดว่ายน้ำก็เหมือนถูกจับกดหัวลงมา ทอมตกใจมองไปรอบๆ เห็นเงาเงาหนึ่งยืนอยู่ แสงในสระค่อยๆน้อยลง ซึ่งจริงๆตอนนี้แผ่นปิดสระกำลังเลื่อนเข้าหากัน ทอมรีบโผล่ขึ้นจากน้ำว่ายกลับขึ้นขอบสระได้แบบฉิวเฉียด ที่บอร์ด control ถูกตั้งเวลาปิดตอนสี่โมงครึ่ง ซึ่งใครล่ะเป็นคนตั้ง ทอมยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย บ้านหลังนี้มีเขาอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น เพื่อให้แน่ใจ ทอมเปิดหลังตู้กระชากสายไฟออก มีขวดใส่บางอย่างวางอยู่ สิ่งที่อยู่ในนั้นคือลิ้นของคน ทอมบอกตัวเองทันทีอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น แล้ววางมันกลับที่เดิม ทอมมาถึงห้องโถงใหญ่ นั่งดูวิดีโอที่พ่อถ่ายตอนวันเกิดแม่ ทุกคนมีความสุขมาก แต่ตอนท้ายของม้วนปรากฏภาพในห้องนอน มีร่างร่างหนึ่งปีนมาจากข้างเตียง หัวถูกกล่องเหล็กครอบเอาไว้ ทอมปิดเครื่องเดินออกห้อง พ่อปรากฏตัวอยู่บนชั้นสองแล้วเดินหายไป ทอมต้องเตือนตัวเองว่าทุกอย่างเป็นภาพหลอนมันไม่มีอยู่จริง มีเสียงปิดประตูและเงาผ่านไป เขาเดินไปที่ประตูนั้นเปิดมันออก ห้องห้องนี้ก็คือห้องที่ปรากฏในวิดีโอ ถ้ามองจากมุมนี้กล้องที่ถ่ายน่าจะอยู่หลังกระจก ทอมลองเปิดกระจกมันมีกล้องตั้งอยู่จริงๆ แต่ในกล้องไม่มีม้วนเทป ทอมไม่เข้าใจพ่อทำแบบนี้ทำไม พอออกมาด้านนอก พ่อก็ปรากฏตัวในกระจกด้วยใบหน้าเละ แต่ในความจริงมีทอมคนเดียวที่ยืนอยู่ตรงนั้น ทอมตกใจรีบออกจากห้องทันที มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น พอรับสายก็เป็นเสียงเดิมที่ฟังไม่รู้เรื่อง ทอมหมดความอดทนบอกไป ทำไมแกไม่ปล่อยฉัน แกไม่ใช่ของจริง แกไม่มีตัวตน ขณะนั้นมีร่างร่างหนึ่งเดินเข้ามา ทอมวิ่งอีกครั้ง เขารีบเข้าไปซ่อนในช่องผนังด้านหลังตู้ ส่องดูความเคลื่อนไหวของเงาที่เขาเห็น เงานั้นผ่านไปมาและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ โดยที่ดูไม่ออกว่าเป็นใคร แล้วเงานั้นก็ก้มมองมาที่รู ถามแกกำลังทำอะไร ทอมยังชอบถ้ำมองเหมือนตอนเด็กๆ ไอ้เจ้านักถ้ำมองตัวน้อย ประโยคนี้คุ้นมาก อเล็กซ์ผู้เป็นพี่ชายมักจะเรียกเขาแบบนี้ แต่อเล็กซ์ยังอยู่ในเรือนจำนี่นา ทอมออกมาตามที่เงานั้นสั่ง ในห้องโถงไม่มีใคร มีเสียงถามเป็นไงบ้าง เมื่อหันไปก็เจออเล็กซ์ เขายิ้มและเดินเข้ามาหา ทอมย้ำกับตัวเองนี่คือภาพหลอน อเล็กซ์บอกเขาได้ข่าวทอมถูกปล่อยตัวแล้ว ยี่สิบ ปีที่ไม่เจอกัน ทอมโตขึ้นมาก แล้วก็เดินเข้ามากอด ทอมสับสนไปหมด อาการเห็นภาพหลอนมันไม่น่าจะมีแรงสัมผัสแบบนี้ อเล็กซ์รู้ทอมมีปัญหา แต่ก็น่าจะตอบจดหมายกันบ้าง อเล็กซ์เข้ามาในบ้านได้เพราะทอมไม่ได้ล็อกหน้าต่าง ทอมเดินไปเช็คดู ปรากฏว่ามันก็ยังล็อกอยู่ พอหันกลับมาอเล็กซ์หายไปแล้ว จากนั้นอเล็กซ์เข็นมอเตอร์ไซค์เข้ามาในครัว ทอมขยี้ตาตัวเองรัวๆ ภาพหลอนตามรังควานเขาแบบไม่ปล่อย ยาที่มีโบรดี้ก็เอาไปทั้งขวด ทอมพูดดังๆ ไม่จริง อเล็กซ์คือภาพหลอน อเล็กซ์จะแหกคุกออกมาทำไม อเล็กซ์พูดเบาๆ ทอมถูกปล่อยจากโรงพยาบาลบ้าเร็วเกินไป มีเสียงเครื่องรายงานตัวดังขึ้น อเล็กซ์ถามสิ่งไหนที่ทอมต้องการ ให้ตำรวจมารับไปอยู่โรงพยาบาลเหมือนเดิม หรือจะอยู่ด้วยกันแบบครอบครัว ทอมรีบไปรับสายเพราะไม่อยากกลับไปโรงพยาบาลอีก ซึ่งการรายงานตัวก็ผ่านไปด้วยดี อเล็กซ์หายไปแล้วแต่มีเสียงบางอย่างที่บนชั้นสอง ทอมรีบกลับเข้าห้อง เลื่อนโต๊ะมาดันประตูเอาไว้ กระดกยาแก้ไอแทบหมดขวด เพื่อให้ตัวเองหลับให้ได้ ในขณะที่เสียงเคลื่อนไหวด้านนอกดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทอมตื่นขึ้นในอีกวัน คิดถึงเรื่องเมื่อวาน พอเดินไปดูข้างล่าง ปรากฏภาพบ้านถูกรื้อข้าวของกระจัดกระจาย ตู้เก็บไวน์สุดแพงของพ่อถูกทำลายจนเละ ทอมเดินไปดูที่ช่องผนังมันถูกเปิด ตุ๊กตาหมาลาลี่ของเขาโดนควักลูกตาออก มันถูกเอาไปแปะที่ตาของพ่อบนผนัง อเล็กซ์ปรากฏตัวขึ้น ทอมถามทำไมอเล็กซ์รื้อบ้านจนเละ มีเสียงโทรศัพท์เข้ามา อเล็กกด speaker ซึ่งคนที่โทรมาก็คือลิน ทอมบอกนี่คือทอมเอง ลินหัวเราะเสียงดัง มันก็แน่นอนอยู่แล้ว มีทอมคนเดียวในบ้านหลังนี้ เธอโทรมาเรื่องเพลงที่ให้ทอมฟัง ทอมขอร้องให้ลินไปซื้อยาทางจิต ซึ่งตอนนี้ร้านยาใกล้จะปิดแล้ว ลินจึงรีบวางสายเพื่อไปร้านยาให้ทัน อเล็กซ์หายไปอีกครั้ง ทอมออกตามหาทั่วด้วยความรำคาญจากอาการภาพหลอนของตน จนเข้าไปถึงช่องผนัง สิ่งที่เห็นทำให้แทบช็อก มีร่างของพ่อยืนอยู่ด้วยใบหน้าที่เป็นแผลเวอะหวะจากถูกหมาแทะ ทอมรีบวิ่งออกมาแล้วดันตู้ปิดช่องทันที การผ่อนคลายที่ดีที่สุดของทอมก็คือการว่ายน้ำ ขณะที่กำลังเพลิดเพลินก็ถูกขัดจังหวะด้วยรองเท้าคู่งาม ลินนั่นเองเธอมาตอนที่เขาไม่รู้ตัว แล้วยังเข้ามาถึงสระส่วนตัว ทอมไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ตอนนี้เขามีแต่ตัวล่อนจ้อนเท่านั้น ลินรู้สระนี้แรงดันน้ำรั่วเพราะพ่อของเธอเป็นคนทำความสะอาดสระและเธอก็แค่เอายามาให้ตามที่ทอมร้องขอ ทอมลำบากใจที่ลินอยู่ในบ้านถ้าโบรดี้รู้คงแย่แน่ๆสามสิบวันที่ถูกกักเขาจะต้องผ่านมันไปให้ได้สภาพบ้านทอมเละเอามากๆเหมือนเพิ่งถูกโจรปล้นแต่ลินก็ทึ่งกับฝีมือการวาดรูปของทอมมันสวยแม้จะดูน่ากลัวไปหน่อย ลินมีเรื่องบางอย่างที่อยากจะรู้พร้อมดึงข่าวหนังสือพิมพ์ที่ตัดมาส่งให้ทอม ในข่าวพูดถึงการฆาตกรรมหญิงสาวคนหนึ่งเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ก่อนที่ทอมจะพูดอะไรร่างของอเล็กซ์ก็มายืนด้านหลังของลิน ทอมขอร้องให้ลินกลับไปก่อนแต่อเล็กซ์กลับให้ทอมเล่าให้เธอฟัง ทอมจึงเล่าว่าตอนเขาอายุสิบสามชอบเด็กสาวคนหนึ่งชื่อจูลี่พอตอนไปเดทเธอกลับปฏิเสธทอมอย่างไม่ไว้หน้าเพื่อนๆทั้งโรงเรียนพากันหัวเราะเยาะ ทอมเล่าเรื่องนี้ให้อเล็กซ์ฟังจากนั้นสองพี่น้องไปซ่อนตัวใต้สะพานรอเวลาเธอกลับบ้าน พอจูลี่เดินผ่านทอมกับอเล็กซ์กระโดดขวางแน่นอนมันทำให้จูลี่ตกใจแต่เธอยังด่าพวกเราว่าเป็นเด็กเฮอม้อยทำให้อเล็กซ์ที่เป็นคนใจร้อนอยู่แล้วโมโหจนคุมตัวเองไม่ได้เอากุญแจมือสวมทอมล่ามติดกับราวเหล็กเดินเข้าหาจูลี่แล้วจับเธอกดน้ำโดยที่ทอมไม่สามารถทำอะไรได้เลยตอนจูลี่จะสิ้นใจอเล็กซ์มองมาที่เขาด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มพูดเบาๆฉันทำในสิ่งที่แกทำไม่ได้บางครั้งต้องใช้สองคนเพื่อสร้างน้องชายคนเดียว ทอมถูกบังคับให้ช่วยฝังร่างจูลี่และเหมือนลงเรือลำเดียวกันไปแล้วจากวันนั้นมาอเล็กซ์เหมือนเสพติดการสังหารเขาลงมือกับเหยื่ออีกหลายรายจนถูกจับได้ทอมถูกตัดสินคดีแรกที่ร่วมมือกับอเล็กซ์อเล็กซ์ติดคุกทอมถูกขังสถาบันโรคจิตเพราะศาลเห็นว่าเป็นคนวิกลจริต หลังเล่าถึงตรงนี้ร่างของอเล็กซ์ก็หายไปทอมรับยามาก็รีบกินทันทีจากนั้นไล่ลินกลับแม้ใจจริงอยากจะให้เธออยู่ด้วย มีเสียงพ่อดังในบ้านทอมเดินไปดูเห็นอเล็กซ์นั่งดูคลิปที่พ่ออัดไว้ถึงทอมก่อนจะฆ่าตัวตายพ่อพูดเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดทอมไม่เคยไปเยี่ยมก็เพราะรับความจริงไม่ได้พ่อเสียใจที่ไม่กล้าพอ ส่วนเรื่องแม่จะทิ้งไปพ่อจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้แม่ไปไหนได้ หลังได้ดูทอมจึงได้เข้าใจพ่อไม่ได้รังเกียจเขาส่วนอเล็กซ์มีสีหน้าเครียดพ่อไม่ได้กล่าวถึงเขาเลยและแม่คงเกลียดทั้งคู่มากจึงได้ทิ้งไปไม่เคยมีใครไปเยี่ยมเลยสักครั้งไม่มีจดหมายไม่เคยโทรหาแม่เป็นคนแบบนี้เหรอทิ้งลูกๆไปแบบไม่ใยดี ทอมพยายามคิดมันไม่ใช่ความจริงนี่คือภาพหลอนพร้อมเดินออกจากห้องแต่ภาพของอเล็กซ์ยังคงตามมาติดๆบอกเหลือเขาเพียงคนเดียวแล้วที่ทอมจะไว้ใจได้ทอมหมดความอดทนหันไปพูดกับสิ่งที่ตามหลอกหลอนเขาอเล็กซ์ต้องการอะไรกันแน่ซึ่งอเล็กซ์ก็ตอบเขาอยากได้น้องชายคนเดิมอย่างที่เคยเป็นไม่ดื้อไม่เถียงทำตามทุกอย่างที่นี่คือที่ซ่อนตัวมีเงินของพ่อเราแค่ต้องหาให้เจอเท่านั้น ทอมต้องเอาชนะภาพหลอนให้ได้ เขาหันไปเผชิญหน้ากับอเล็กซ์บอกเขาไม่เคยต้องการเงินของพ่อ ไม่เคยต้องการพี่ชาย ตอนนี้เขามียาแล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อไปเพื่อให้หลุดพ้น คงมีแค่อยู่ให้ครบ สามสิบ วันเท่านั้น อเล็กซ์ตบทอมแรงจนเขากระเด็นตกน้ำ ทอมรีบว่ายเข้าฝั่ง แต่ก็ถูกอเล็กซ์กดหัวไม่ให้ขึ้นจากน้ำ ขณะที่ลมจะหมดร่างที่น่ากลัวของพ่อพยายามลากเขาลงไป ทอมใช้พลังสุดท้ายขึ้นสู่ผิวน้ำได้สำเร็จ ข้างบนนี้ไม่มีร่างของอเล็กซ์แล้ว ขวดยาถูกวางอยู่ในห้องจริง ทอมแน่ใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาจากฤทธิ์ของยา เสียงโบรดี้มาถึงหน้าบ้าน ทอมออกไปยืนด้วยอาการมึนและเบลอ โบรดี้รู้สึกสมเพช เธอจะกลับไปบ้านเพื่อเอายามาคืนทอม และแล้วทอมก็ล้มตัวลงหลับตรงกลางบ้านนั่นเอง เวลาล่วงเลยไปจนพลบค่ำ ทอมค่อยๆลืมตาลุกขึ้นอย่างงงๆ ทอมออกตามหาอเล็กซ์ไปทั่ว ที่บ้านมอเตอร์ไซค์ของอเล็กซ์ไม่อยู่ ทอมยิ้มได้เรื่องอเล็กซ์น่าจะเป็นการมโนของเขาเอง มันสุดยอดมากที่เขาสามารถขจัดภาพของอเล็กซ์ออกไปจากหัวได้ และที่ยิ่งไปกว่านั้นคือการมาของลิน ทอมขอโทษเธอก่อนหน้าเขาอาจจะพยายามไล่ แต่ตอนนี้เขาดีขึ้นแล้ว ทอมเล่าถึงตอนโดนกักตัวที่สถาบัน เขาควบคุมมันได้แม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนจำนวนมาก แต่ที่นี่เขากลับคุมตัวเองไม่ได้เมื่อต้องอยู่ลำพัง ทอมโทษตัวเองที่ไม่มีความกล้า หลังเหตุการณ์แรกเขาควรจะไปหาตำรวจ เด็กสาวคนต่อๆมาอาจจะไม่ตาย ซึ่งลินเองก็มีเรื่องร้ายๆของเธอเช่นกัน ตอนทำงานเวลาที่เธอยิ้ม ผู้คนรอบข้างจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ พวกเขาจะรู้สึกเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วเรียกร้องทุกอย่างที่ต้องการ เหมือนตอนเรียนมัธยม พวกผู้ชายทำกับเธอเหมือนเป็นสุนัข ลินถอดเสื้อให้ดูรอยกรีดที่แขน ลินเข้าใจความรู้สึกทอมที่คิดว่าตัวเองไร้ค่า เมื่อทั้งคู่คิดว่ามีอะไรๆที่คล้ายๆกัน ก็เลยโผล่เข้าจูบกัน อืม มันเกี่ยวกันตรงไหนนะ ลินขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ทอมเอะใจเดินไปดูตู้ที่บังช่องลับ ซึ่งตอนนี้มันเปิดอยู่ ทั้งๆที่เขาเลื่อนมันปิดเองกับมือ มองไปที่รูปของพ่อ ลูกตาของลาลี่ติดอยู่ ทอมจึงแน่ใจอีกครั้ง อเล็กซ์มาที่นี่มันคือเรื่องจริง ตู้ control สระว่ายน้ำมีโหลใส่ลิ้นวางอยู่ ทอมปามันแตกด้วยความโมโห น้ำจากขวดไหลมารวมกันและสังเกตได้ มันเป็นช่องลงไปด้านล่าง ทอมวิ่งกลับมาในบ้าน พบลินนอนหมดสติ มีรอยแผลที่ขมับ ทอมตกใจคิดว่าตัวเองทำอะไรลงไป เขาอุ้มลินขึ้นจะพาไปโรงพยาบาล แต่ก็เป็นจังหวะที่โบรดี้มาถึงพอดี เธอชักปืนขึ้นจ่อ สั่งทอมวางผู้หญิงลงกับพื้น ลินหมดสติและมีแผลที่หัว โบรดี้จึงคิดว่าเป็นฝีมือของทอม และจากเหตุการณ์นี้ ทอมคงต้องถูกส่งตัวกลับเข้าสถาบันเหมือนเดิม ทอมพยายามปฏิเสธเขาไม่ได้เป็นคนทำ โบรดี้เอะใจ ถามเป็นเพราะพี่ชายของทอมหรือเปล่า เขาถูกไฟคลอกในเรือนจำ พูดได้เท่านี้อเล็กซ์ก็พุ่งออกมาเสียบมีดเข้ากลางหลังโบรดี้แล้วเอาปืนเธอไป โบรดี้ล้มลงสิ้นใจตรงนั้น อเล็กซ์ย้ำขอให้จำเอาไว้เขาคือตัวตนจริงๆมีเสียงโทรศัพท์รายงานตัวดังทอมไปรับสายตามที่อเล็กซ์สั่ง เหมือนทอมนึกบางอย่างได้เขาดึงสายแลนออกเพื่อให้สายตัดถ้าเป็นแบบนี้ในเวลาไม่นานตำรวจก็จะมาที่นี่อเล็กซ์อุ้มลินมาวางกลางบ้านเขาจะใช้มีดจัดการกับเธอทอมรู้อเล็กซ์เคยพูดเรื่องเงินเขาต้องการมันทอมบอกเรื่องเจอทางลับลงไปใต้สระว่ายน้ำบางทีเงินอาจจะถูกเก็บไว้ที่นั่น พอได้ยินเรื่องเงินอเล็กซ์ล่ามลินติดกับโต๊ะแล้วไปดูช่องลับตามที่ทอมบอกมันมีช่องลับอย่างที่ทอมบอกจริงๆและอีกสิ่งที่อเล็กซ์ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นที่นี่ ทางด้านบนทอมจัดการเลื่อยขาโต๊ะเพื่อปล่อยลินทอมตัดมันจนสำเร็จสั่งลินรีบออกไปแต่ทอมก็ถูกอเล็กซ์เตะจนฟุบลินถูกอเล็กซ์ตบจนสลบนำร่างเธอมาวางบนโต๊ะ จับทอมใส่กุญแจมือล็อกไว้กับห่วงเพื่อดูการฆาตกรรมเหมือนตอนเด็ก ทอมพยายามขอร้องไม่ให้อเล็กซ์ทำมันแต่อเล็กซ์ไม่ฟังเขาลูบไล้มีดไปทั่วตัวลินแบบยังไม่ลงน้ำหนัก ทอมดิ้นสุดชีวิตเพื่อให้หลุดด้วยความเก่าของบ้านห่วงที่ยึดอยู่หลุดออกทอมจึงพุ่งเข้าหาอเล็กซ์ทันทีทั้งคู่ต่อยกันแต่ทอมไม่มีทางสู้พี่ชายได้ทอมขอให้อเล็กซ์ไปลงนรก เมื่อพูดถึงนรกอเล็กซ์มีสิ่งที่เรียกว่านรกจะให้ทอมดูเขาจับทอมโยนลงไปในช่องลับใต้สระน้ำแล้วปิดทางขึ้น ทอมค่อยๆลุกขึ้นมองไปรอบๆมีห้องกระจกขนาดใหญ่หน้าห้องมีกุญแจวางอยู่บนเก้าอี้ ทอมส่องเข้าไปไม่เห็นอะไร ข้างๆมีกล่องเหล็กที่เหมือนเห็นแม่สวมใส่มันในวิดีโอ ที่นี่มีรูปสองพี่น้องตอนเด็กติดอยู่ตอนแรกทอมไม่เข้าใจว่าเพื่ออะไรแต่พอยกออกด้านหลังของรูปมันคือตู้เซฟขนาดใหญ่ซึ่งทอมก็ไม่รู้รหัสเปิด ทอมเปิดสวิตช์ไฟเพื่อดูห้องด้านในแต่ก็เห็นอะไรไม่ชัดเขาเปิดล็อกประตูที่มีอยู่ถึงสามชั้นก็ต้องผงะกับกลิ่นสาบที่พุ่งสวนออกมา ในห้องมีอาหารกระป๋องและล็อกเก็ตรูปบนโต๊ะรูปพ่อตอนเป็นสวติดอยู่ใกล้โทรศัพท์ ทอมลองยกหูสัญญาณส่งไปโทรศัพท์บนบ้านและอเล็กซ์เป็นคนรับสาย ทอมสับสนแทบจะระเบิดบอกทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงมันมาจากหัวของเขาทั้งนั้นอเล็กซ์สวนกลับเราทุกคนถูกพ่อทำให้เป็นแบบนี้พ่อเป็นต้นเหตุของทุกสิ่งอเล็กซ์จะจัดการลินด้วยปืนเป็นคนต่อไปทอมรีบบอกให้ไปดูเครื่องรายงานตัวมันถูกดึงสายออกตำรวจจะมาที่นี่ภายในไม่กี่นาทีและที่สำคัญทอมเจอตู้เซฟแล้วอเล็กยั้งการสังหารลินเขาจะลงไปดูและถามถึงเพื่อนใหม่ด้านล่าง ทอมงงว่าเพื่อนใหม่ที่บอกคืออะไร ทอมสังเกตรูปพ่อด้านล่างเขียนบางอย่างเอาไว้ทอมชะงักนี่คงเป็นรหัสเปิดเซฟ มีเสียงลากโซ่ด้านหลังทอมหันไปดูก็ต้องตกใจสุดขีด หญิงชราในชุดลาตรีที่เก่าสภาพของเธอเหมือนซากศพกลิ่นตัวเหม็นคลุ้งเดินเข้ามาหาอย่างช้าๆทอมออกจากห้องรีบปิดประตูเหมือนเดิมแล้วถามเธอด้วยความตกใจ แกเป็นใคร แต่ร่างนั้นก็ไม่ตอบ ยื่นมือมาที่กระจก เผยให้เห็นแหวนแต่งงาน ทอมจำมันได้ทันที เขารู้แล้วว่าแม่ไม่เคยทิ้งพวกเขาไปไหน แม่ถูกพ่อขังไว้ที่นี่ตลอดมา ลิ้นแม่ถูกตัดทำให้พูดไม่ได้ โทรศัพท์ที่ทอมเคยรับสายแต่ไม่มีเสียงพูด เป็นของแม่นั่นเองที่โทรมา ทอมนึกโกรธตัวเอง หยิบกุญแจบนเก้าอี้ปลดล็อกที่คอแล้วพาแม่ออกมาจากห้อง อเล็กซ์พาลินลงมาด้านล่าง สั่งทอมเปิดตู้เซฟแล้วเข้าสวมกอดแม่ จากนั้นใช้ปืนยิงเข้าที่ท้องท่ามกลางความตกใจของทุกคน แล้วหันมาสั่งเปิดเซฟก่อนลินจะถูกฆ่า ทอมจึงใช้ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด ซึ่งเป็นวันครบรอบแต่งงานนั่นเอง ทอมอาศัยตอนอเล็กซ์เผลอฟาดกุญแจมือไปที่ใบหน้า แต่ก็ถูกต่อยจนล้ม ลินเข้ามาช่วยโดยใช้เก้าอี้ฟาด ปืนของอเล็กซ์ลั่นไปหลายนัด และมันก็ไปโดนท่อน้ำที่อยู่ใต้สระ น้ำจำนวนหลายตันกำลังจะถล่มลงมา โดยเริ่มจากห้องกระจก เมื่อกระจกที่กั้นอยู่แตก น้ำทะลักมาอย่างรวดเร็ว ลินพาทอมหนีขึ้นบันได แต่ก็ถูกอเล็กซ์จับขาเอาไว้ ทอมถีบหน้าอเล็กซ์ตกลงไป โดยอเล็กซ์เอากำไล อี เอ็ม ติดมือไปด้วย ขณะที่อเล็กซ์มองหาทางขึ้น แม่เข้ามาด้านหลังใช้โซ่ล็อกคอเขา แล้วก็จมลงไปพร้อมกัน ท่ามกลางเงินที่ลอยเกลื่อน ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ทอมไม่มีกำไล อี เอ็ม แล้ว โบรดี้ก็ถูกฆ่าตาย เขาและลินจึงเดินออกมาจากบ้านอย่างสบายๆ แล้วหนังก็จบลงครับ หลอนจริงกับบางครั้งก็แยกกันลำบาก เหมือนตอนฝันว่าไปฉี่นั่นแหละครับ เบ่งซะเต็มที่เลย ตื่นมาหืม เปียก สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ